สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง TSSS นะคะ สมดุลความร้อน หมายถึงภาวะที่สารมีอุณหภูมิต่างกันสัมผัสกัน และถ่ายโอนความร้อน จนกระทั่งสารทั้งสองมีอุณหภูมิเท่ากัน จึงหยุดการถ่ายโอนความร้อน ดังภาพ เรามาดูตัวอย่างสักสองข้อกันนะคะ ข้อแรก น้ำมีมวลเท่ากับ 10 กรัม เหล็กมีมวล 100 กรัม T1 ของน้ำจะต้องมากกว่า 250 องศาเซลเซียส T2 ของน้ำ จึงเท่ากับ 25 องศาเซลเซียส C จะเท่ากับ 1 กรัมองศาเซลเซียส T1 ของเหล็กจะเท่ากับ 100 องศาเซลเซียส T2 ของเหล็ก จะต้องน้อยกว่า 100 องศาเซลเซียส C เท่ากับ 53 กรัมองศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นอุณหภูมิใหม่จะมีค่าเท่ากับ T2 เดลต้า T เพิ่มเท่ากับเดลต้า T ลด เดลต้า T ลดคืออุณหภูมิมากกว่า เดลต้า T เพิ่มคืออุณหภูมิน้อยกว่า เดลต้า T เพิ่มเป็นของน้ำ เดลต้า T ลดเป็นของเหล็ก เพราะว่าเหล็กมีอุณหภูมิมากกว่า MC เดลต้า T น้ำเท่ากับ MC เดลต้า T เหล็ก MC วงเล็บ T2 ลบ T1 เท่ากับ MC T1 ลบ T2 10 คูณ 1 คูณ T2 ลบ 25 เท่ากับ 100 คูณ 53 คูณ 100 ลบ T2 10 คูณ T2 ลบ 25 เท่ากับ 5,300 ลบ 100 ลบ T2 จะได้เท่ากับ 10 T2 เท่ากับ 225 530,000 ลบ 5,300 T2 10 คูณ T2 บวก 5,300 T2 เท่ากับ 530,000 บวก 225 5,310 บวก T2 ลบ T 330,250 เพราะฉะนั้น T2 จะได้เท่ากับ 532,225 หารด้วยกับ 5,310 จะได้เท่ากับ 99.85 องศาเซลเซียส เรามาดูข้อ 2 กันนะคะ โจทย์จะต้องเทน้ำเดือดลงไปกี่กรัม จึงจะทำให้น้ำ 60 กรัมที่ 20 องศา มีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 880 ขอไปค่ะ จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น 80 องศา น้ำ 60 กรัม T1 ของ 60 กรัม เท่ากับ 20 องศา อุณหภูมิที่สูงขึ้น 80 องศา T2 เท่ากับ 80 องศา วิธีทำ 60 กรัม เดลต้า T เดลต้า Q เพิ่ม เท่ากับเดลต้า Q ลด เดลต้า T เพิ่ม คือ 60 กรัม เดลต้า T ลดคือ ยังไม่ทราบ MC เดลต้า T 60 กรัม เท่ากับ MD เดลต้า T ผลของโจทย์ MC เดลต้า T เท่ากับ MC เดลต้า T 60 คูณ 80 ลบ 20 เท่ากับ M คูณ 100 ลบ 80 60 คูณ 60 เท่ากับ M คูณ 20 จะได้เท่ากับ 3,600 เท่ากับ M คูณ 20 3,600 หารด้วย 20 เพราะฉะนั้น กรัมจะได้ 180 เท่ากับ M มวลจะได้เท่ากับ 180